สวัสดีครับจาก ช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาอาการเอาการ์ดจอของลูกค้ามาทำการรีวิว หรือทำการถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อาการเสียของการ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ ก็คือเวลาเล่นเกมแล้วเกมมันจะดีดออกนะครับ อาการเสียของเขาก็คือ การ์ดจอตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะใช้อยู่สองอย่างนะครับ คือใช้ขุดด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้เล่นเกมด้วยนะครับ น่าจะใช้งานสลับสลับกันไปนะครับ แต่รู้สึกว่า ตามที่ลูกค้าเขาแจ้งมานะครับ ก็คือ พอ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ครั้งครับที่ลูกค้าแจ้งบอกว่าพอไฟตกปุ๊บมันก็มีอาการคือเล่นเกมแล้วดีดออกนะครับ ก็คือตั้งแต่ไฟตกมาก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ จากที่เราเช็คไปเบื้องต้นก่อนที่เราจะทำคลิปนะครับ ก็คือ test FurMark ได้นะครับ แต่ test สามดี Mark ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ FurMark ได้นะครับ แต่ สามดี Mark นี่เวลาเราใช้ test โปรแกรมปุ๊บมันก็จะดีดออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองต่อ test กันให้ดูนะครับ ว่าอาการเสียของเขาเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะครับ ว่าแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าเราจะซ่อมอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นงานระบบไฟนี่น่าจะบอกเลยนะครับ ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้มันเป็นอาการคือเปิดติดใช้งานได้นะครับ แค่ เล่นเกมไม่ได้นะครับ เรื่องระบบไฟนี้เราตัดทิ้งได้เลยนะครับ ระบบไฟนี้เราแทบจะ ไม่ต้องทำอะไรมันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาต่อลงบอร์ดกันนะครับผมโอเคโอเค อันนี้เราใช้ขาจับกล้องนะ มันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยสมดุลกับมือเราสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เราจะงงๆทิศหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ใช้ไม้ ไม้ gimbal นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอทำการต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เราก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ connect กับตัวคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการ test กันให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ตัวการ์ดจอตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างสวยนะครับ พัดลมมันมีสองด้านนะครับ มีอยู่ด้านนี้หนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ อยู่ด้านนี้อีกหนึ่งด้านนะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ จะ มาลอง test โปรแกรมให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะงงๆกับไม้ gimbal หน่อยนะครับ โอเค ปัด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 ได้ครับ โอเค โอเคเราเริ่มเห็นชัดแล้วนะครับ อ่า โอเค เอียงนิดนึง อ่า งงงงงง <laughs> ปกติจะจะใช้กล้องอีกอย่างนะครับ ไม่ได้ใช้กล้องไม้ gimbal นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ครายละเอียดกันให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับ เราใช้จากมือถือเราถ่ายเลย ขี้เกียจไป connect ไป connect มานะครับ อ่า รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นการ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ก็คือ เป็น Memory ก็ประมาณแปดจิกเนาะ เดี๋ยวเราจะลอง test โปรแกรม FurMark ให้ดูก่อนนะครับ FurMark นี่เรา test ได้นะครับ โอเค อันนี้เรา run พัดลมนะครับ อ่า run auto ไปก่อนแล้วกันครับ เพื่อว่าเราจะได้ดูอุณหภูมินะครับ ว่าอุณหภูมิมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ่า มันก็แปลกนี่นะครับ คือ test FurMark ได้นะครับ ก็คือสามารถผมลอง test ละ เมื่อวานก็ test ไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ test สาม ดี Mark นี่ไม่ได้นะครับ สาม ดี Mark แล้วดีดออกเลยนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้เราก็เดี๋ยวเราปิดโปรแกรมทิ้งไปนะครับ เราไป test โปรแกรมที่ มันมีปัญหากันดีกว่านะครับ ที่มันไม่สามารถ test ได้นะครับ บางครั้งการ์ดจอจะดีๆเลยก็ต้อง test สาม ดี Mark ได้นะครับ คือต้องควบคู่กันไปเนาะเวลา test โอเค มันก็จะ run โหลดนานๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้ ลูกค้าหรือเพื่อนๆในที่ติดตามเราดูนะครับ ว่าการเสียของเขาเป็นแบบไหนนะครับ แต่มันมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่มันเห็นค่อนข้างชัดเจน แต่เราจะ test โปรแกรมนี้ให้เราดูให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ ให้คนที่ติดตามเราดูก่อนแล้วกัน หรือว่าคนที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค การ์ดจอตัวนี้รู้สึกว่า เนี่ยเวลา test อะไรก็จะช้าๆหน่อยนะครับ เกี่ยวกับอะไรกับ สาม ดี มานะครับ เมื่อวาน test มันจะคือมันก็เรียกว่าตอนที่ test นี่มันจะ test ไปได้นะครับ มันก็จะดีดตัวเองออกนั่นเอง แล้วเวลาโหลดก็โหลดนานมากนะครับ มันผิดปกติตรงนี้แหละ เห็นการ์ดจออื่นที่เราเคย test นะครับ มันก็ ไม่เห็นมันโหลดนานขนาดนี้นะครับ มันแป๊บเดียวมันก็เข้าได้เลย อันนี้โหลดนานนานเหมือนเวลาใช้ สาม ดี Mark มันจะหน่วงๆหน่อย โอเค มันก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้จากเมื่อวานที่เรา test ไปนะครับ คือไม่สามารถใช้ไม่สามารถ test ได้เลยครับ มันจะดีดตัวเองออกดีดตัวเองออกตลอดนะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้ดีไซน์เขาสวยมากนะครับเนี่ยพัดลมสองด้าน แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเรานี่แหละว่ามันรื้อแบบไหนการ์ดจอของเขาชิปเบอร์อะไรนะครับ ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องระบบไฟนี่บอกเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าการ์ดจอติดขนาดนี้ เรื่องระบบไฟนี้ทางร้านทางช่อง GPU Channel ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าศักยภาพเราอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ผมว่าอาการเสียของเขาเนี่ยมันน่าจะเสียที่ชิปมากกว่านะครับ หรือว่าชิปแรมนั่นเอง มันก็เกินเกินความสามารถเรานะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้เราก็ได้คุยกับลูกค้าแล้วครับ เบื้องต้นเราจะทำการซ่อมชิปให้เนาะ มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ ทางร้านทำได้แค่นั้นจริงๆ ชิปก็รู้สึกว่าเบอร์นี้ก็ยังไม่น่าจะมีขายนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่พอมันไปขุด เอ้ย มันไม่ได้ขุดนะครับ <laughs> ออกการ์ดจอตัวนี้ผม test ขุดแล้วนะครับ เมื่อวานขุดไม่ได้นะครับ ขุดแล้วไม่มีแรงขุดไม่ขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาแจ้งมาสองอาการนะครับ คือก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย เขาใช้ขุดอยู่นะครับ แล้วก็เกิดอาการ ถ้าจำไม่ผิดไฟดับนะครับ พอไฟดับปุ๊บมันก็เริ่มมีปัญหาเลยนั่นเองนะครับ ไม่สามารถใช้งานการ์ดจอได้ อ่า เนี่ย ตอนนี้มันกำลังเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ ที่เรารู้ว่า เห็น <coughs> ไหมครับ มันไม่สามารถเข้าได้ มันก็จะดีดตัวเองออกนะครับ นี่เดี๋ยวมันก็จะ อ่า เดี๋ยวมันจะลอง อันนี้มันก็ อันนี้ขั้นตอนนี้มันจะไป process ต่อไปต่อนะครับ คือมันจะมี process process มันอยู่ว่า run มันจะมีแบบ เขาเรียกว่าแต่ละโปรแกรม โปรแกรมมันจะมีแต่ละด่านแต่ละด่านครับ อันนี้รู้สึกจะมา ด่านที่สองแล้ว ที่เวลาเรา test นะก็จะเป็นด่านที่สอง ด่านแรกมันจะเป็นเหมือนปีศาจไฟอะไรประมาณนั้นนะ ด่านสองนี้ก็เหมือนวิ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ <laughs> เดี๋ยวพอมันเข้าไปมันก็จะดีดออกข้ามอีก น่าจะข้ามอีก step หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเข้าไป test ได้นะครับ โปรแกรม สาม ดี Mark มันก็ดีดออกไปนั่นเอง โปรแกรมนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ที่เราใช้นี่เราใช้โหลดตัวฟรีนะครับ ตัว demo นะครับ อยากได้ของแท้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ใครรู้ก็เม้นมาบอกได้นะครับ ของแท้น่าจะ run ได้หนักกว่านี้เนาะ เนี่ยตอนนี้มันเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวมันก็จะดีดออก เห็นไหมครับ ดีดออกไปแล้ว แล้ว <laughs> มันก็จะไป process ต่อไปต่อ แล้วก็ถ้าไม่ไปก็มันจะสรุปผลคะแนนนะครับ ว่าคะแนนก็จะเป็นศูนย์ คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง อ่า เห็นไหมครับ เป็นศูนย์ อ่า โปรแกรมนี้มันไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเค โปรแกรมต่อไปที่รู้สึกเมื่อวานที่เรา test เนี่ยคือ FurMark สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรา test กันให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ เคนะครับ เราจะ test FurMark รู้สึกเครื่องจะเหมือน หน่วงหน่วงเนาะ ปกติมันจะไม่หน่วงแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเราไป run โปรแกรมเยอะเกินนะครับ มันเลยหลาย process คือประมาณว่า double click แล้วมันไม่มาสักทีนะครับ <laughs> เคลียร์ใหม่ โอเค การ์ดจอก็รู้สึกจะมีเสียงหน่อยๆนะ ไม่รู้เสียงจากอะไรนะครับ เสียงจากพัดลม โอเคนะครับ ก็ดูจาก process มันก็เหมือนจะใช้งานได้เนาะ ถ้าเป็น FurMark นะครับ process ต่างๆ ก็รู้สึกว่าก็จะขึ้นดีนะครับ temp ก็อยู่ประมาณ หกสิบสาม องศา อะไรประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวจะ run Heaven Benchmark ครับ อีกเป็น เป็นอีกโปรแกรมที่เราใช้ test ครับ รู้สึกว่าโปรแกรมนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะ คลิปมันก็จะยืดเยื้อยืดเยื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่เรา test ให้ดูนะครับ มันก็ ใครที่ดูแล้วรู้สึกรำคาญนานยืดเยื้อก็กดกอไปเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เราจะ test ให้ดูแต่ละโปรแกรมโปรแกรมนะครับ มันก็จะค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อย ใครที่ดูแล้วยืดเยื้อก็กดกอไปดูตอนจบเลยก็ได้เนาะ ว่ามันซ่อมได้หรือไม่ได้เนาะ เร็วดิ ส่วนที่ใครไม่รู้จะดูอะไรก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โปรแกรมตัวนี้ Heaven Benchmark นี้จะเห็นเห็นอาการชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพอมันเข้าไปเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าอาการเสียของเขาเป็นแบบไหนนะครับ แต่ละโปรแกรมนี่ test ไม่เหมือนกันนะครับ FurMark ดัน test ได้นะครับ ความจริง test FurMark ได้นี่เหมือนจะผ่านเนาะอ่า ตอนนี้ test เห็นไหมครับ โปรแกรมนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เห็นภาพไหมครับ มันจะเป็นเหมือนลุ้งๆ เป็นแสงสลับ เห็นไหมครับ คือ สาม ดี Mark test ไม่ได้นะครับ แต่ FurMark test ได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมาใช้อีกโปรแกรมหนึ่งครับ ใช้แค่ Heaven นะครับ run Ultra เลยเนาะ เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ก็ขนาดตอนนี้มัน run load อยู่แค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นลุ้งเจ็ดสีซะแล้ว <laughs> เป็นครับ มันความจริงภาพมันไม่ได้ วิ่งสลับอย่างนี้ครับ ภาพมันต้องเรียบๆเป็นภาพนี้นะครับ จะไม่มีแสงอะไรวิบวับวิบวับแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว ก็อันนี้ก็ค่อนข้างโปรแกรมนี้ชัดเจนนะครับ ว่าอาการเสียเขาเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะปิดแล้วเราก็จะทำการรื้อกันแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ จะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถซ่อมชิปมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ขอรื้อก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่าย ตอนชุดรื้อให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคลิปมันก็จะยาวเกินไป โอเค เราก็พักคลิปไว้ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายต่อ การ์ดจอตัวนี้ก็รื้อค่อนข้างยากนิดนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็นชุดนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีน็อตหวานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ มันเหมือนว่ามันจะหวานมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราแกะมาปุ๊บมันก็ขัดไม่ได้เลย ไม่รู้อยู่ในชุดไหนนะครับ อยู่ในนี้แหละ อ่า ขั้นตอนการถอดตัวนี้ต้องระวังหน่อยครับ รู้สึกว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดพัดลมนะครับ สายแพของเขาเนี่ย ไอ้สายไฟของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นจะเป็นสายไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนสายแพนะครับ เห็นไหมครับ เวลาแกะเราก็ต้องค่อนข้างระวังนะครับ อันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่เป็นสายแพ สายแพนี่เป็นคือเป็นแพของตัวน่าจะเป็นของชุดพัดลมนะครับ ถ้าเป็นการ์ดจอตัวอื่นที่เราแกะมานะครับ มันจะเป็นสายไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรื้อกันดูภายในทีแล้วค่อยมาถ่ายกันต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ชิปตัวนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขอขอรื้อก่อนแล้วกันนะครับ ถ่ายไปรื้อไปมันรื้อ เพราะว่าตัวนี้เราถ่ายค่อนข้างจะรื้อค่อนข้างใช้เวลาครับ ถ่ายคลิปมันจะยาว เราจะถ่ายเป็นช็อตๆไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายต่อเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะจอครับ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จะเรียบร้อยทำไมก็เสร็จแล้วเนาะ <laughs> โอเค ก็อันนี้เราก็จะเท่าที่เราดูนะครับ ก็คือเราไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับพวกระบบไฟได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดจอเขาเรียกว่าถ้ามันติดขนาดนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ทำนะครับ แต่เราจะทำได้อย่างเดียวคือเราจะไปทำการซ่อมที่ชิปตัวนี้นะครับ ก็คือชิปตัวของ NVIDIA เลยนะครับ ตัวนี้ชิปผมว่าไม่น่าจะมีขายนะครับ โอเค มันจะสะท้อนเงาหน่อยนะ โอเค เราจะได้ไม่มาดูเบอร์กันนะครับ ว่าเบอร์ชิปเบอร์นี้เบอร์อะไร เงานะครับ โอเค อ่า จี เอ หนึ่งศูนย์สี่ขีดสี่ร้อยขีด เอ หนึ่ง นะครับ ผมว่าเบอร์นี้ไม่ยังไม่น่ามีขายนะครับ การ์ดจอตัวนี้ถ้าเกิดเราจะซ้ำได้อย่างเดียวเลยคือทำการซ่อมชิปนะครับ การ์ดจอตัวนี้เราได้ทำการคุยกับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำได้อย่างเดียวคือเราจะทำการแค่ซ่อมชิปนะครับ แล้วเราก็คุยความเสี่ยงของลูกค้าแล้วนะครับว่าซ่อมที่ตัวชิปเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีโอกาสนะครับที่การ์ดจอเนี่ยตัวชิปการ์ดจอเนี่ยมันอาจจะเสียคาเครื่องยกชิปแล้วนะครับ คือมันอาจจะทนความร้อนไม่ไหวแล้วมันก็จะเปิดไม่ติดไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ซ่อมแล้วก็เป็นอาการเดิมนะครับ หรือไม่ก็ถ้าโชคดีหน่อยก็คือซ่อมแล้วหายนะครับ อาการนี้จากพวก RTX ที่หลายๆตัวที่เราเคยซ่อมไปนะครับ มันก็จะมีได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ จะสลับสลับกันไปนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าจะได้มากกว่าไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น RTX ที่เกี่ยวกับตัวชิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะลองมาทำการซ่อมที่ตัวชิป จี เอ หนึ่งศูนย์สี่ สี่ร้อย เอ หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับ เราเราเดี๋ยวเราไปถ่ายบนเครื่องยกชิปแล้วกันนะครับ ว่าเราจะสามารถซ่อมมันได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็รื้อชำแหละแล้ว ใครที่รื้อมาก็ลักษณะการ์ดจอของเขาก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่รู้สึกการ์ดจอตัวนี้ Memory Temp จะสูงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันดีเนี่ย มันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ลองให้ลูกค้าสั่งตัว thermal pad ของ ตัวชิปแรมมาใส่ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนที่เรา test เนี่ยรู้สึกว่า memory temp สูงมากเลยเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าซิลิโคนมันอาจจะเสื่อมแล้วก็ได้นะครับและอันนี้เราก็ไม่ทราบได้เนาะ เกตดีไซน์เขาสวยมากเลยนะ โอเคเราก็จะไปทำการซ่อมที่ชิปตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อาจจะพูดวนไปวนมานิดนึง ใครที่ไม่ชอบก็กดข้ามไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องดูเลยก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปลองซ่อมที่ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองถ่ายรายละเอียดไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อว่า ใครที่อาจจะติดปัญหาเรื่องการ์ดจอตัวนี้เช่นอะไหล่มาไม่ครบเนี่ยลองดูจากคลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ดูเป็นข้อมูลของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอนาคตเรา เขาเรียกว่าลูกค้าอะไหล่มาไม่ครบนะครับ เราก็ยังเออ เราก็ยังเห็นเบอร์เนาะโอเค ถือว่าเป็นฐานข้อมูลของเราไปในตัวนะครับ อ่าบางคนบางลูกค้าบางคนนี้อะไหล่ ไอ ซี มายังเขาเรียกว่าถูกถอดออกมานะครับ มาไม่ครบ โอเค อันนี้ก็ถือว่า เป็นการถ่ายคลิปแล้วก็เก็บข้อมูลไปในตัวด้วยนะครับ เออดีเหมือนกันเนาะ มีปัญหาอะไรเราจะได้ย้อนกลับมาดูว่าเอออะไรตรงไหนมันมาไม่ครบหรือเปล่า โอเค ดีมาก อันนี้เวลาเราถอดแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นลิ่มของ สายแพรของพัดลมนะครับ อันนี้พัดลม ใกล้ไปนะ อ่า เราต้องทำให้มันสนิทแบบนี้ โอเค เราก็จะไปทำการเราเก็บ Data พอละ ไปทำการซ่อมชิปเลยดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ใน process การซ่อมชิปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เซตอุณหภูมิ ก็ อันนี้ยังอยู่ใน process แรกอยู่นะครับ คือเพิ่งจะกดไปตะกี้นี่นะครับ เราก็ใช้ลมประมาณสัก แปดจุดห้า หรือว่า เก้า นะครับ เพราะว่าบอร์ดพวกตัวใหญ่ๆเนี่ย เป็น พี ซี บี มันค่อนข้างจะหนานะครับ ก็คือมันจะเป็นคือมันจะดูดความร้อนนะครับ ความร้อนที่เราจะใช้ก็อยู่ประมาณสักอันนี้ก็จะเป็น temp ที่เราเซตไว้นะครับ อ่า อันนี้เราเลือกประมาณ อันนี้เป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับ อันนี้ความร้อนมันก็จะไล่ไปประมาณประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ความร้อนมันก็อยู่ โซนประมาณแต่ละโซนเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ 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 นะครับ ก็ช่วง time นี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ P P heat นะครับ สามสิบ sec นะครับ สามสิบห้า sec สี่สิบ sec หกสิบ sec หกสิบ sec อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อุณหภูมิโดยรวมแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ประมาณสัก สามร้อย องศายาวๆเนาะ อ่า อันนี้มันก็ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิกำลังไล่มานะครับ อันนี้เราไม่ได้แค่อบอย่างเดียวนะครับ เราเขาเรียกว่าเรา rework ตะกั่วเลยครับ เราจะต้องทำให้ ชิปมันขยับนะครับ โดยการเราจะเช็คยังไงว่ามันขยับนะครับ เราก็จะใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เขี่ยไปที่ตัวชิปนะครับ ถ้าเราเห็นชิปเขยื้อนเมื่อไหร่ก็คือชิปมันขยับแล้วนะครับ แล้วก็สามารถยกชิปออกมาได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง process นี้จะค่อนข้างใช้เวลาสักประมาณสักสามนาทีได้มั้งครับผมนะ ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการเคลียร์มันอย่างเงี้ยครับ แล้วชิปมันก็จะเด้งดึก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 อะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้ มันเพิ่งจะเริ่มนะครับ ไม่ ไม่สามารถขยับได้แน่นอนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะพักคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ คือเราใช้มืออีกมือหนึ่งถ่ายด้วยนะครับ อีกมือหนึ่งเขี่ยด้วย มันจะไม่ถนัดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมเขี่ยแรงไปนะครับ ผมต้อง ต้องยกรีบอลเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขี่ยแรงเนี่ย ขาเม็ดตะกั่วอย่างเงี้ย นะครับ มันจะ มันจะชนกันนะครับ เราเลยต้องมีสมาธิในการเขี่ยนิดนึง ไม่งั้นถ้าเกิดเราเขี่ยแรงนิดนึงเนี่ยครับ มันจะทำให้ชิปตัวเนี้ยช็อตไปเลยนะครับ เราจะทำให้เราเสียเวลาในการยกรีบอลนะครับ นะครับ ชิปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราต้องเขี่ยให้มันขยับตึ๊กๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเขี่ยมันขยับได้เนี่ย ก็เราก็ recheck ได้เลยครับว่าตัวชิปเราเนี่ยละลายตะกั่วชั้นล่างหมดแล้ว และก็เป็นการกระตุ้นตัวชิปไปในตัวด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองถ่ายไปดูก่อนแล้วกันนะครับ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยากจะทำให้มันครบ process ไปเนาะ อันนี้เราก็รออุณหภูมิอยู่นะครับ เราก็จะทำการ recheck ด้วยการเขี่ยหน่อยๆนะครับ อย่าเขี่ยแรงเนาะ นี่ถ้าเขี่ยแรงนี่งานเข้านะครับ มันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าเราใช้มือถ่าย ไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเค เราขอพักคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันไม่ถนัดนะครับ ถ้าเกิดว่ามือเราออกแรงหนักไปนิดนึงเนี่ย มันจะทำให้ชิปกระเด็นหรือว่าชิปขาช็อตกันนะครับ ลองดูแล้วกัน พยายามดูนะครับ <laughs> พอจะพักก็ไม่พักสักที มันยังไม่ขยับนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ละลายนะ ขั้นตอน process มันน่าจะอยู่ประมาณสัก ช่วง down นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ solder solder สองอยู่ โอเค เราก็ มือสั่นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับเนี่ย อ่า ขยับแล้วนะครับ กล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ โอเค อ่า พอขยับปุ๊บเราก็ stop เลยนะครับ เราก็เปิดพัดลมระบายความเย็น ผมไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปซูมดูดูเอาแล้วกันเนาะ อันนี้เราก็โอเคละเสร็จการ process เรียบร้อยนะครับ ชิปสามารถขยับละ ที่เหลือเราก็ไล่อุณหภูมิให้มันเย็นลง เดี๋ยวเราไปทำการ test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อาการนี้นะครับผมบอกได้นะครับ อาการที่เป็นภาพที่เรา test ให้ดูในโปรแกรม Heaven Benchmark นะครับ ที่มันเป็นการเหมือนมีอะไรเป็นลายๆเขาเรียกว่าเป็นเหมือนรุ้งตัดตัดไปตัดมานะครับ อาการนี้โดยมากหลายๆตัวซ่อมไม่ค่อยผ่านครับ มีอาการนี้ถ้าเป็นอาการแบบนี้ครับซ่อมผ่านน้อยมาก สิบตัวน่าจะมีตัวเดียวครับ แต่ถ้าเป็นอาการเล่นแล้วดับเนี่ยส่วนมากจะหายอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ้งที่ตัดไปตัดมาเนี่ยหลายๆตัวนะครับ ซ่อมไม่ผ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ รอให้มันไล่อุณหภูมิให้มันเย็นลงก่อนนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็เริ่มตกลงมาแล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็รอไล่อุณหภูมิแล้วไปทำการเช็คกันอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดเมนบอร์ดเรียบร้อยด้วยทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการ ประกอบดูนะครับ ประกอบดูเดี๋ยวเราก็จะต้องทำความสะอาดส่วนนี้ด้วยนะครับ ลองซิลิโคนใหม่ฝุ่นเดี๋ยวค่อยปัดทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองประกอบ แล้วก็ test ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ แต่ในความคิดผมเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าอาการที่เป็นแบบที่เราใช้ Heaven Benchmark Test เนี่ยหลายๆตัวนะครับ ที่เราเคยซ่อมชิปตัวนี้ไปนะครับ มันซ่อมไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเสียที่ชิปจริงๆ หรือว่ามันเสียที่ชิปแรมอันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่อาการนี้จากที่เราเคยซ่อมทั้งชิปจอชิปแรมนะครับ เหมือนประมาณว่าสักสิบกว่าตัวเนี่ยจะผ่านแค่ตัวเดียวนะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านนี่ตีไปเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมากครับอาการตัวนี้ที่จะผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะผ่านไม่ผ่านไง เดี๋ยวเราก็มาลองประกอบ test กันแล้วกันนะครับ ถ้าผ่านก็ถือว่าลูกค้าคนนี้โชคดีไปนะครับ แต่โชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าถึงผ่านไปก็จะอยู่ได้นานขนาดไหนเราก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาลอง ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า แต่บอร์ดรุ่นใหม่ๆค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ มันค่อนข้างจะ แน่นๆนิดนึงนะครับ ดูแล้วโอเค อ่า ตัวนี้ก็โดนความร้อนไม่ได้ละลายไปไหนนะครับ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ ก็โอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ เตาที่เราเห็นนะครับ อุณหภูมิมันจะค่อนข้างสูงอยู่ ประมาณสักสองร้อยกว่าองศานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปทำการประกอบแล้วก็เทสกันดูอีกครั้งนะครับ ผ่านก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องทำใจแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเข้ากับชุด test เรียบร้อยนะครับ แต่บอร์ดยังเปลือยอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการ test ก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับ ก็เลยยังไม่ต้องประกอบหมดนะครับ เพราะว่าถ้ามันผ่านยังไงเราจะได้ลองซิลิโคนเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ซิลิโคนธรรมดาเพื่อทำการ test นะครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ชิ้นส่วนก็ยังเปลือยอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูที่โปรแกรมกันแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ใช้มือถ่ายไปเลยแล้วกันนะครับ มือก็น่าจะสั่นๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันผ่านยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการประกอบให้ครบเปลี่ยนซิลิโคนอะไรใหม่เนาะ เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ ในความคิดนะ <laughs> มันไม่น่าผ่านนะครับ จากซ่อมมาหลายๆตัวนะครับ ก็เลยต้องลอง test ก่อนยังเครื่องประกอบหมดนะครับ แต่การ์ดจอตัวนี้ก็คือโชคดีนะครับ คือตัวชิปเนี่ยมันไม่เสียคาเครื่องยกชิปนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นอาการเดิมอยู่เนาะ ถ้าเกิดบางการ์ดเนี่ยครับ เราซ่อมชิปปุ๊บบางเครื่องนะครับ ดับไปเลยครับ เปิดไม่ติดเลยก็มีนะครับ การ์ดจอตัวนี้ก่อนที่เราจะทำการทำซ่อมชิปเนี่ยเราได้ เราได้แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดับบนเครื่องยกชิปเนี่ยลูกค้ารับได้ไหมนะครับ ถ้ารับไม่ได้เราก็จะส่งคืนนะครับ แต่ลูกค้ารับได้นะครับ บอกว่ากลับไปก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเค ตอนนี้โปรแกรมที่มันมีปัญหาเลยก็คือตัว Heaven นะครับ ที่เราเห็นภาพมันสลับไปสลับมานะครับ โอเค ตอนนี้มันก็ปรับเป็น Ultra นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test กันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันยังเป็นอาการเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นอาการเดิมก็ถือว่าซ่อมชิปไม่ผ่านนะครับ ซ่อมชิปไม่ผ่าน แต่ถ้าผ่านก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ อันนี้เรา test ไปพร้อมๆกันนะครับ ยังไม่ได้ test ก่อนนะครับ เพราะว่าในความคิดเห็นส่วนตัว <laughs> มันไม่น่าผ่านนะ เขาเรียกว่าจากประสบการณ์ดีกว่าเนาะ จากที่เราทำมาหลายๆตัวนะครับ ซ่อมไปมันก็เป็นอาการเดิมนะครับ หนักสุดเร็วร้ายสุดเลยคือเปิดไม่ติดเลยนะครับ ใครที่ซ่อมชิปนี้ก็ต้องทำใจนะครับ มันไม่เหมือนระบบไฟ ระบบไฟค่อนข้างจะชัวร์กว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านเราก็จะปิดคลิปไว้เลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเป็นอาการภาพลายภาพเป็นสีแบบนี้มันซ่อมไม่ผ่านนะครับ ไม่ต้องต่อเลยนะครับผม เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้เราก็รอมันก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ค้าง ไม่หายนะครับ <laughs> เป็นไปตามคาดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่หายนะครับ ไม่หาย เพราะว่าการนี้หลายๆตัวนะครับ อย่างที่เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ซ่อมมันไม่รู้กี่ตัวนะครับ มันไม่ค่อยผ่านนะครับ เหมือนสิบตัวผ่านตัวเดียวอย่างเห็นไหมครับ ภาพมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือโดยรวมแล้วไม่ผ่านเนาะ ตัวนี้ก็สรุปไปเลยนะครับว่าไม่ผ่าน ก็ตัวนี้ก็คงไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ จะทำยังได้อย่างเดียวเลยก็คืออาจจะต้องหาชิปมาเปลี่ยนนะครับ ชิปก็ เบอร์ตามที่เราถ่ายให้ดูแต่แรกเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอาการเดิมครับ แต่โชคดีหน่อยคือมันไม่ดับนั่นเอง อาการนี้ ผมยังไม่เคยแบบว่า ซ่อมแล้วหายสนิทคือยังไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันเสียที่ชิปจอหรือว่าชิปแรมนะครับ แต่ถ้าเป็นงานระบบไฟเนี่ยผมว่างานระบบไฟนี้ไม่น่าเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการ์ดจอติดขนาดเนี้ยระบบไฟไม่น่ามีปัญหาครับ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่น่าจะต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือการ์ดจอเปิดติดหมดไฟก็ต้องจ่ายครบอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนโมเสสมันล่มมากกว่าเนาะเขาเรียกว่า กราฟิกมันเหมือนมันตามไม่ค่อยทันนะครับ น่าจะประมาณนั้นละมั้ง โอเค ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นหรือมีอาการแบบนี้ที่เคยเจอมาก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าอะไรเสียนะครับ แต่จากที่เราเคย <laughs> โอ้โหเนี่ยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะ เห็นไหมครับ โอเค ก็โดยรวมแล้วคือไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน การ์ดจอตัวนี้ก็จะทำการส่งคืนลูกค้าไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ